สวัสดีครับครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เสียงยานะครับเด้อครับเสียงยาพาเลาะครับ เสียงยาพาเลาะมื้อนี้ก็มีแนวทางแล้วครับ เป็นเลขลาวพัฒนาครับ เลขลาวพัฒนาของหลานเมืองนอกนะครับเนาะครับ หลานเมืองนอกเพิ่งซื้อส่งมาให้นะครับ เพิ่งส่งมาให้เร็วๆนี่ครับครับเป็นลายเลขลาวพัฒนาครับ งวดประจำวันที่ยี่สิบสามมื้อแลงนี่แหละครับ ครับ ก็ฟ้าวได้ก็ฟ้าวได้ครับเด้อครับครับส่งมาด่วนๆ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์เสียงยานำกัน กดติดตามนำครับเพื่อบ่พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ทางลาวครับ ลาวลาวพัฒนาล่ะครับครับ เลขรัฐบาลของไทยเฮากะ ก็สิได้ตามต่อมาเรื่อยๆแหละครับของลาว เอาไปก่อนเนาะครับเนาะครับชุดนี้ ของหลานเมืองนอกครับ ชุดของหลานเมืองนอกกับเขาดีมาตลอดนะครับเด้อครับเขาดีเขาเด่นมาตลอดครับครับบ่พลาดนะครับ เลขวิ่งส่วนมากครับเลขวิ่งเพิ่นจับวิ่งครับลางเที่ยเพิ่นก็จับตัวมาให้บ่ถือกันเนาะครับเนาะ ลางเที่ยก็ตัวแม่นตัวบ่แม่นเนาะครับเนาะ เบิ่งกันไปยาวๆครับ สำหรับเลขหลานสาวเมืองนอกเนาะครับเนาะครับก็ บ่ได้ เว้าหลายล่ะครับคลิปนี้ครับเพื่อย่าน เอฟ ซี บ่ทันเนาะครับเนาะครับเข้าไปเบิ่งครับนี่เป็น เลข ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ของหลานสาวล่ะครับของหลานสาว ครับ หลานสาวครับหลานสาวเมืองนอก หลาน สาวล่ะครับ หลานสาวเนาะครับเนาะ กับงวดวันที่ยี่สิบสามล่ะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามเนาะครับเนาะ มิถุนายนหกหกเนาะครับเนาะ งวดเป็นลาวพัฒนานะครับเด้อ ลาวพัฒนาครับงวดวันที่ยี่สิบสามครับ หลานกะไฮมากครับ กับบ่หลายตัวนะครับครับ สำหรับเลขลาว ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะเลขหลานสาวเมืองเกาหลีครับ เมืองนอกนะครับครับมาแล้วมาแล้วครับ วิ่งครับเพิ่นให้วิ่ง วิ่งครับ วิ่งลูดเลยครับ วิ่งลูด ลูดแปดตัวเดียวครับ มาแปดเนาะครับเนาะ แปด ครับ ครับจับคู่มาให้กับว่าหลายคู่ครับ สามหกเจ็ดแปด แปดตัว มีแปดคู่ครับมีแปดคู่เนาะครับเนาะครับผมก็จับคู่ให้เบิ่งเนาะครับเนาะบัดนี้ครับ สำหรับเลขหลานสาวนะครับเด้อ จับไปครับเบิ่งครับ เบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะเพิ่นให้มากก็มี สองแปดนะครับ สองแปด กับสี่แปด สี่แปดนะครับเนาะแล้วก็ สองสี่ครับ สองสี่เนาะครับ ก็มี สองเก้าครับ สองเก้า ครับ ก็สองห้าครับสองห้า สองห้าเนาะครับเนาะ ครับ ก็มีสี่เก้า สี่เก้า สี่เก้า ครับ เลขกับบ่หลายตัวครับ สี่เก้า หกเจ็ดแปดแปดเนาะครับ แล้วก็แปด แปดสามนะครับเด้อ เลขทั้งหมดนี่ไปกลับเด้อครับเด้อไปกลับ ทั้งบนทั้งล่างก็ว่ากันไปครับ ก็มีห้าแปดนะครับอันนี้ ห้าแปดเนาะครับเนาะ ครับ ห้าแปดครับ อันนี้สำหรับเลขสองตัวนะครับเด้อมีทั้งหมดหกคู่เจ็ดคู่ เจ็ดคู่แปดคู่เนาะครับเนาะ ครับเลขเพิ่นก็ให้รูดแปด วิ่งรูดนะครับเด้อวิ่งรูดรูดแปดนะครับ ครับของหลานสาวนะครับเด้อหลานสาวงวดวันที่ ยี่สิบสามมื้อนี้แหละครับ ของหลานนะครับเด้อครับ การเลขสามตัวสำหรับเลขสามตัวมันจำไม่หาคู่เนาะครับเนาะ มีหาละ มีหาหางเนาะครับเนาะมีหาตัว ครับเดี๋ยวผมเขียนลงให้เด้อครับเด้อครับ ก็มี เลขสำหรับเลขสามตัวนะครับเด้อ ครับ ห้า สอง ห้าสองแปด สองสี่แปด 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 แล้วก็สาม แปดสามเก้า แปดสามเก้า แปด สาม เก้าครับ สำหรับเลขสามตัวนะครับเด้อ สองแปดสาม แล้วก็มีสอง สองแปด สาม ตัวสุดท้าย สาม สามสี่ สามสี่เก้านะครับเนาะครับ สำหรับเลขสามตัวนะครับเด้อ เลขสามตัว เลขสามตัวเพื่อให้รูดแปดนะครับเด้อ อันนี้เป็นชุดของลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาเลยครับ มันเป็นเลขรัฐบาลครับลาวพัฒนาครับ เป็นของลาวพัฒนาครับ ครับสำหรับเลข สองตัวเพิ่นเน้นมาให้ก็มีอยู่ เพิ่นเน้นมาให้ก็มีอยู่สี่กลุ่มเนาะครับเนาะ ครับ แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วครับ แคปหน้าจอไว้ครับเพื่อสิบ่พลาดแนวทางเนาะครับเนาะอันนี้มันก็ค่ายคำลงมาแล้ว ครับอันนี้เป็นเลขหลานสาวเมืองนอก ครับเมืองเกาหลีพุ่นละครับ เพิ่นก็ดีก็เด่นมาตลอดล่ะครับ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปเชียงยาก็สิฮู้จักอยู่เนาะครับเนาะครับ เพิ่นมาให้ก็กลมแปด สองแปดเนาะครับเนาะ สี่แปด สี่แปดสี่เก้า ครับทั้งเทียมมันกับว่าเขาในตัวนี้แหละครับเขาจับเอาเลขแปดครับ สี่เก้า สี่แปดสี่เก้า สี่สองสองสี่ ครับสี่สองสองสี่ครับ กลับเอาครับ ไปกลับครับ ไปกลับเนาะสำหรับเลขสามตัวเพิ่นก็บ่ได้ เด่นมาให้ครับเพิ่นมาให้กลมมาให้เนาะสำหรับเลขสามตัว เลขสามตัวของเพิ่นวิ่งลูดลูดลูดก็ลูดแปดละครับ ครับหลานเมืองนอกเนาะครับเนาะ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วครับ กดติดตามน้องครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ รัฐบาลนะครับเดี๋ยวก็เพิ่นก็ส่งมาให้แล้วครับ รัฐบาลเพิ่นก็เข้าอยู่งวดที่แล้วเนาะครับเนาะงวดที่แล้วก็เข้าสามศูนย์ศูนย์สามครับ ครับเดี๋ยวเบิ่งนำกันนะครับเนาะ สองแปดสี่แปดสองสี่ สองเก้าสองห้า สี่เก้า แปดสามห้าแปดนาะครับเนาะครับวิ่งแปดวิ่งลูดแปดเลยครับ แปดตัวเดียวครับมือแรกนี่ครับวิ่งลูดแปดเลยครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีหยังหลาย ขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีไม่แห้งทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะลำลำรวยๆเฮงๆนะครับเด้อมือแรกนี่ครับ ปังๆครับ ได้จับเงินแสนเงินล้านสุผู้สุคนล่ะครับของสำหรับหวยลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ อย่าลืมติดตามเสี่ยงยาพาเลาะไว้ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางของรัฐบาลนะครับเด้อครับ คลิปนี้ค่ะเสี่ยงยาค่ะสิเดลาพี่ละน้องนะครับขอสวัสดีครับ